คู่มือสล็อตกับ Godfather วันนี้มาแบบรวยๆหล่อๆกันหน่อยนะครับ วันนี้จะมารีวิวเกมจากค่าย PG Slot ชื่อเกม Jewel of prosperity นะครับผม อัญมณีแห่งความรุ่งเรือง ครับผมมาแนะนำกันอัญมณีแห่งความรุ่งเรืองนะครับ หรือ Jewel of prosperity นะครับ คือเกมสล็อตวิดีโอแบบ 6 เพลา4แถวที่มีฟีเจอร์การหมุนฟรีพร้อมด้วยสัญลักษณ์ scatter ที่แปลงเป็นสัญลักษณ์ตัว Y แบบเหนียวหนึบนะครับ แล้วมาดูกันว่าเหนียวหนึบหนึบมันเป็นยังไง อีกหนึ่งความพิเศษครับ สัญลักษณ์ตัว Y ตัวเชื่อมต่อสัญลักษณ์นะครับ จะสามารถลงในเกมธรรมดาได้แบบ รางวัลใหญ่มโหฬารแบบนี้ครับผม ครับ ถ้าตัว Y ออกมาดังแถวเต็มรูปเต็ม 6 เพลาอย่างนั้นนะครับ เรา bet ไปแค่ 20 บาทนะครับ แต่มีโอกาสได้กำไร อาจจะหลักแสนก็ได้ครับ แล้วก็ไม่มีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่า super mega win แล้วนะครับ เต็มข้อ เข้าสู่ฟีเจอร์การหมุนฟรีครับ สัญลักษณ์ scatter 3 4 5 หรือ 6 ตัวที่ปรากฏในตำแหน่งใดๆบนเพลานะครับ จะเริ่มฟีเจอร์การหมุนฟรีโดยมีการหมุนฟรี 7 ครั้งครับผม เมื่อเริ่มฟีเจอร์การหมุนฟรีครับ สัญลักษณ์จะถูกสุ่มเลือกไม่รวมสัญลักษณ์ตัว Y นะครับ และสัญลักษณ์ scatter ให้เป็นสัญลักษณ์แบบพิเศษครับผม ระหว่างฟีเจอร์การหมุนฟรีครับ สัญลักษณ์พิเศษทุกตัวที่ปรากฏบนเพลา 2 3 4 และ 5 จะเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์ตัว Y ครับ แบบเหนียวหนึบครับ ก่อนจะจ่ายเป็นรางวัลให้เราครับ สัญลักษณ์ตัว Y แบบเหนียวหนึบครับผมบนเพลา 2 3 4 และ 5 จะยังคงค้างบนเพลาจนกว่าฟีเจอร์การหมุนฟรีจะสิ้นสุดครับผม รีวิวของ Godfather อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือสัญลักษณ์ตัว Y ก็เท่ากับตัว J ครับผม ครับ ถ้าเกิดแบบตรึงไว้อย่างนี้เต็มกระดานช่อง 2 3 4 5 ก็รับรองเลยนะครับ ต้องได้รับรางวัลใหญ่แน่ ๆ ครับผมสำหรับเกมอัญมณีแห่งโชคลาภหรือ Jewel of prosperity นะครับ ก็มารีวิวกันให้ดู กราฟิกดูดีดูง่ายสบายตาครับผม เป็นอีกหนึ่งเกมของค่าย PG ที่อยากจะแนะนำครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย ขอบพระคุณพะยะค่ะ